เวลานี้คนทางไกลของคุณคิดอย่างไรกับคุณ เรามาถามพลังงานไพ่กันนะเป็นดวง random นะ เป็นดวงโดยรวม คนทางไกลของคุณคิดอย่างไรกับคุณเวลานี้ เรามาถามพลังงานไพ่กันดู คนทางไกลของคุณเขาจะคิดอย่างไรกับคุณ ขอ5 ใบนะทุกคน คนทางไกลของคุณเขาคิดอย่างไรกับคุณ คนทางไกลคนนี้เป็นคนที่มีการงานการเงินมั่นคงนะ King of Pentacles การเงินมั่นคงมากๆนะคนคนนี้ สองไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเขาคิดถึงคุณมากนะ คนทางไกลคนนี้เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสองใบทุกคนเขาคิดถึงคุณมากทั้งสองใบเลยนะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคนทางไกลคนนี้เวลานี้ ราชธิดา คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่แกร่งมากๆนะคนคนนี้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนเก่งมากๆคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง Eight of Pentacles เป็นคนที่ค่อนข้างที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรก็ทำแบบจริงจังจริงใจนะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริง คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาด้วย คนทางไกลคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคน support เป็นคน จะมาช่วยเหลือ เป็นคนจิตใจดี คนทางไกลคนนี้เป็นคนที่มีการเงินมั่นคง เรามาขยายไพ่กันอีกนะ เขาคิดที่จะ support เงินให้กับคุณนะทุกคน เขามีการช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับคุณ The Chariot เขาจะเดินทางมาแน่นอนคนคนนี้คนทางไกลคนนี้จะเดินทางมานะ เขาจะเดินทางมา support การเงินให้กับคุณ คนคนนี้จะมีการเดินมาแน่นอนเดินทางมาอย่างแน่นอน เขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ